สุขสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนจ้าพบๆกันยามเช้าๆกับบรรยากาศฝนตกรินคือเก่าจ้าพี่น้อง ฝนยังคงตกบ่หยุดเด้อพี่น้องเด้อ ไรเกี่ยวข้าวก็คือตักแส่น้ำคือเก่าพี่น้อง เจอกันยามเช้าๆพี่น้องวันนี้เราก็มาหาปูหาปลาคือเก่าจ้า กับบ่าวปรีชาพี่น้อง วันนี้ก็สิไปบวชตอนประมาณบ่ายสามโมงแล้วจ้าพี่น้อง ไปบวชกาอยู่วัดไกลจากหมู่บ้านประมาณ ห้าสิบกิโลนี่แหละจ้ะพี่น้อง บ่ได้บวชใกล้บ้าน เนี่ยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศหาปูหาปลาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ๋ยเป็นวิถีชีวิตของคนบ้านนอกคนชนบทนะพี่น้อง มันสืบเข้าเต้ากันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษหรือว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าก็หากินจากแม่น้ำพี่น้องเฮามีแม่น้ำไว้หล่อเลี้ยงชีวิต เฮามีกินมีอยู่มีบ้านมีเฮือนเสมอกันยอดแม่น้ำโขงเด้อจ้าพี่น้องจ้าเฮาก็สิหากินแบบนี้แหละจ้าหาปูหาปลาขายไปตามธรรมชาติได้หลายก็ขายได้หน่อยก็กินเนาะพี่น้องมันเป็นวิถีชีวิต พี่น้องจ้าเลิกเฮ็ดบ่ได้ดอกจ้าพี่น้องแต่ก็ต้องหาแบบนี้แหละเพราะว่าเฮาอยู่ จังซี่เฮาก็บ่มีบ่อน ทำมาเฮาบ่มีงานมีการเฮ็ดเฮาก็หาจากธรรมชาติจังซี่แหละพี่น้องพอได้ขายพอได้เงินกินเงินใช้เลี้ยงครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ น้อง
ปลายัง
ใส่
ตีเงี้ยโอ้ยปลาตองเนาะ
ว้าย น้องถือแล้วจ้ะโอ๊ย ปลาตอง
โอ้ยไปเสียตอง
ปลาตองน้อยจ้ะพี่น้องป้า ปลาน้อยเด้อจ้า
มาเนาะตัวแรก แหกมา
ถือแล้วจ้าหนึ่งตัวจ้ะพี่น้องจ้า
สองสี่หกแปด
ได้ปลาตองไปแล้วหนึ่งตัวพี่น้อง ตัวแรกแหกมาเด้อจ้า
วาดเลขของยังคือเลขไทย ฮะ
ฮะ
เลขของยังวะ
เจ็ดสอง สามหนึ่งก็สามเจ็ดสอง สามแปด
สามแปดอีกเลย ออกตัวเก่า
บรรยากาศหาปูหาปลาคือเก่าคือเดิมพี่น้องปลายามเม็ดปลาเคิงอยู่จ้ะพี่น้อง เราก็ถือดอกปลาเคิงนะ ก็ถือลายมือแหละถือแต่มือนั่นแหละพี่น้อง ปลาดุกนะจ้า เมื่อจากหาปลาแล้วแล้วจะได้ไปเตรียมตัวไปบวชพี่น้องบวชกับบวชเน้นซื้อพี่น้องบ่ยากดอกแค่ไปแต่งขันหาขันแปดนิมนต์พระบวชให้ มันบ่คือบวชพระแล้วก็บ่ได้จัดงานพี่น้องทางลาวบวชบ่ค่อยได้จัดงานบ่ได้อิหยัง บวชก็คือบวชเลย จิตจากบวชแล้วก็ไปขอเพิ่นบวช ขอใบบวชใบหยังแล้วก็จะเข้าบวชเนาะ เนาะ
สวัสดีพี่น้องปลาถือกันเนาะ
ใส่
พูดพูด เรื่องอะไรเฮ้ยเห็นบ่
อ๋อ
ปลาครบพี่น้อง
ปลาคบอีกวะ เมื่อวานนี้ก็ได้ปลาคบพี่น้อง ป๊ามันลอยจนเสือกหมุนเขาจนจำไม่ พี่น้องจ้าได้ปลาคบงามอีกแล้วจ้าพี่น้องอ้าย
ยังไม่ได้
โอ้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 
อย่าดื้ออย่าดื้อ
อ้า
ตัวใหญ่
ย แต่โตบ่ใหญ่คือเมื่อวานนะพี่น้อง งามเด้อปลาคบไปนะพี่น้อง ลอยจนว่าเสือกหมุนหันนะพี่น้องเนาะ อันนี้แหละพี่น้องวิธีการทำมาหากินของชาวชนบทหรือชาวริมแม่น้ำโขงนั่นเองพี่น้องก็บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวก็หากินคือกันจ้าแต่ก็บ่ได้หาเบิดทุกคนหรอกเป็นบางคน พี่น้องเนาะ นี่แหละจ้าวิธีการหาปูหาปลาพี่น้องคันบ่หาก็บ่มีเงิน บ่มีกินเด้อพี่น้องเออมันก็ต้องหาเนาะ คันบ่หาก็บ่มีกินจ้าพี่น้องแต่คันหาได้เฮาก็พอได้เงินใช้จ่ายในครัวเรือนเฮาเนาะพี่น้อง มีเงินใช้จ่ายในครัวเรือนได้ปูได้ปลาสินะ ก็หามาแต่บรรพบุรุษแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย พอใหญ่มาน้อยๆพ่อแม่ก็พามาหาแบบนี้แล้วสอนลูกหาอยู่หากินแบบนี้แหละพี่น้อง สิเป็น บางคนพอได้เห็นซุมื้อหลายเพิ่นก็ว่าโอ้สงสารปลาแล้วนะ มันบ่หาก็บ่ได้ดอกพี่น้องมันเป็น วิถีชีวิตเนาะต้องหาต้อง ไอ้นี่บ่หาก็บ่ได้เพราะว่า มัน จั่งใดฮะมันเป็นวิถีชีวิตแต่พี่น้อง ตื่นมาก็ต้องหาอยู่หากินหากินกับธรรมชาติหั้นนะตอนแรกก็ได้คันถ้าเฮาซื้ออยู่กินเฮาก็คือสิบ่มีเงินซื้อ ก็สิ บ้านนอกก็มันก็บ่ค่อยมีอาหารขายหลายคือในเมืองกรุงดอกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องบรรยากาศแคมของจ้า เลาะยามเบ็ดนำกันเด้อพี่น้อง จังใดกาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าบ่ว่าผิดพลาดทางคำเว้าคำจาอิหยังก็ได้ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้อง เราสมายามเบ็ดปลาคังจ้ะพี่น้องยามยามเบ็ดปลาคังสิได้หมุนปลาจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย พอเบ็ดมันอยู่ในหมัดอยู่ในป่า ปลาเครื่องกับบ่ถือจักเทื่อพี่น้องจ้า ออดจะบ่ร้อน ขึ้นจากนี้แหละพี่น้องก็จะได้ไปเตรียมตัวไปบวชบัดนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็คือสิแม่นมื้อหากินมื้อดีลงของมื้อนี้แหละต้องรออีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ วันหนึ่งอาทิตย์ออกศึกมาจากบวชก็มาหาคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย มันเป็น เป็นวิถีชีวิตของเฮาเนาะพี่น้อง เป็นการทำมาหากินของครอบครัวเฮาตื่นมาก็ต้องเข้าลงของ ค่ำมาก็ต้องออกข่วยเย็นมาก็ต้องเข้าป่าพี่น้องเอ้ยหาสุดอย่างสุดแนวที่มันหาได้พี่น้อง เพราะว่าบ่หาก็บ่มีกินบ่หาก็บ่มีเงินพี่น้อง แม่น้ำโขงนี่เพิ่นหล่อเลี้ยงชีวิตคนริมโขงมาหลายเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ปลานี่ก็มีหลายมีหลายตลอดยามปลาขึ้นยามแล้งแห่งม่วนพี่น้องขึ้นเป็นโงนเป็นโงนถือกดางถือกมองนี่โอ้ยหอบขึ้นเฮือพอแล้วจนเมื่อยปวดพอแล้วแต่ว่ามันก็เป็นช่วง ขึ้นเป็นช่วงขึ้นเป็นระยะ แต่เดี๋ยวนี้ปลาก็เริ่มหน่อยลงเรื่อยๆแล้วพอพี่น้องระบบนิเวศมันก็เปลี่ยนเนาะมนุษย์เฮาก็สร้างอิหยังขึ้นมาหลายๆอย่างว่าสิสร้างเขื่อนสร้างหยังปลาก็ขึ้นไปวางไข่บ่ได้มันก็ เฮ็ดให้ ปลาก็หน่อยลงระบบนิเวศเปลี่ยนจากเส้นแม่น้ำโขงนี่ปกติเคยขึ้นหลาย ซุมื้อนี่ขึ้นได้แต่ซ้ำนี่พี่น้องเพราะว่ามัน มีเขื่อนหลายหั่นนะแต่ก่อนนี่บ่ ขึ้นเต็มฝั่งแล้วพี่น้องแล้วก็น้ำก็สิเป็นแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวแห้งช่วงฤดูฝนในน้ำสิขึ้นแบบ ขึ้นหลายอ่ะจนเต็มฝั่งโขงอ่ะพี่น้อง แต่ซุมื้อนี้บ่จะขึ้นได้แต่ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีเขื่อนหลายเนาะข้างบน น้ำก็เลยบ่สามารถขึ้นได้หลายคือแต่ก่อน ระบบนิเวศก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ต่อไปกับปลาก็สิหน่อยลงหน่อยลง เพิ่นขึ้นมาวางไข่บ่ได้ พี่น้อง พี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อ เฮ้ยปลาดิน โอ้ยคือดินแห้งแท้พี่น้องไปรุ่นน้องกันว่าได้ปลาอีกอย่างอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมีรายได้บ่พี่น้องเฮาสิได้ปลาขายจักโตได้จักร้อยจักใดบ่จ้าพี่น้องปลาหยัง
ปลาอย่าง
คือสีขาวๆ
ปลานี่กินปลานี่เหรอ
ปลา
ปลาปากไปเนาะ
ปลาปากปลาปากเป็น
ปลาปากก็กินปลาน้อย
เอาเอาพี่น้องถือปลาปากถือปลาขาวเสยถือปลาเก็ตเสยจ้าพี่น้องจ๋า
เนี่ย
นี่จ้าโอ้ยตัวงามๆพี่น้องอ้ายหลุด
โอ้ยหลุดจ้า
<laughs> ตั้งที่สิตักเอา
ตกน้ำจ้า
มันดิ้นแห้งรอสิตักเอากระบอกไปหิวขึ้นมา
เพราะมันตกเลยมันโดดลงไปมันยา <laughs> บ่ได้จ้า
สมแน่
ตกใหญ่เนี่ย
ปลาปากตัวบักใหญ่ทั้งที่สิตักเอาไปดึงเบ็ดขึ้นมาหลุดซ้ำแน่บ่ได้ไปปิ้งซ้ำ
ใส่ไม้บัดนี้เอ้าปลาเข็ง
ปลาปากก็กินปลาเหยื่อเสยพี่น้องเอ้ยหากเคยถือครั้งแรก
บ่ได้ซ้ำ
ถือก็บ่ได้ซ้ำจ้ะ
เป็นเหือยังรุดอยู่
ติตาติตาตองกับเมียบ่ตักเอา
เกือบโลนะ
เออปลาตัวไหน
มันไปคาหมุนในหยาจับน้ำประทาน
ไม้เยอะจังพี่น้องวันนี้ปลาก็ประมาณเด้อจ้าได้ปลาสองโตโตดึกกระหลุดไปแล้วจ้า
ปล่อยไปน้ำปล่อยไปน้ำ
บรรยากาศที่นี่แหละบอลให้เฮาหาใส่เบ็ดไปเราก็สิหกไปจักหน่อยคันบ่หกก็บ่มีปลาเด้อจ้า เอายามเบ็ดปลาเคิงพี่น้อง
เนี่ย
บ่ดิ้นบ่
ดูตี
เป็นปลาเคิงใหญ่สิบสามโลบ่พี่น้องจ้า คือฟ้าคือฝนก็ดอกกระเดียพี่น้องเลย ลูกโตนเข่ามันก่อยหมดแล้วบ่ได้เกี่ยวจากเถื่อ ย้อนคาแต่น้ำฝน
ลงน้ำเป็นน้ำ ที่อยู่ ตีอยู่นี่เลย เนี่ยมันตึก
ตอนตอนว่าถึกปลาบ่
ฮะ
ผมมีอะไรแต่ปลายามตอนประมาณนะ
ไปกระดึก สงสัยสิเป็นปลากด
ปลาเหยื่อคือสิติ่งแห้งแท้
ปลาคด
เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอมาก่อน
อะไรเจ้า
ปลาไปต้มยำเด้อมื้อนี้บ่ได้ต้มยำปลาหลายมื้อแล้วไปตะขายแต่ละมื้อ
เดี๋ยวปลาเพิ่งก็บ่ได้เอาไปเห็ดกิน
ปลาไปต้มยำปลาคบไปต้มยำก็ได้
ว้า กด ใหญ่เนาะใหญ่เติบ
สิตักแล้วสิหิวค่ะ พี่น้องจ้าปลาอยากปรากฏ หลุดอีก
หัวโหตัวใหญ่เด้ไม่น้อยเด้
พอดีต้มยำ
โอ้ มานอยู่ได้ไหม ปล่อยไปนำพี่น้องปลามันบ่คือหมูปล่อยมัน ตัวนั้นบ่คือหมูปล่อยมันไป บ่เคยถือจักเทื่อ อยู่ซื่อกระถือก็เลยปล่อยซะ
ปลาหลุดเลย พี่น้อง พี่น้องจ้า ปลาก็ได้สำนี่แหละพี่น้องได้ปลาสามตัวจะหลุดไปหนึ่งตัวจ้ะพี่น้อง จะลืมลืมไปว่า เราก็แสดงกลับไปเด้อพี่น้องเอ้ยมากลับบ้านกลับซอง เขาเจ้าปลูกผักนะพี่น้องปลูกผักแคมคลองนะน้ำท่วมไปแล้วเพราะน้ำมันขึ้นตอนแรกมันลดลงบักหลายๆหนึ่ง เครือมันต้นถั่วต้นหยังน้ำท่วมเบิดละจ้า เวลาปลูกผักแล้วน้ำลดลงมันก็สิปลูกแต่ก็เสี่ยงเนาะบางทีมันลดเลยกันแล้วเลยแต่ว่าครับบางทีมันก็ย้อนกลับขึ้นมากะ ต้องหาผลปลูกมาใหม่อีกรอบจ้าหาบะเล็กหาไอ้ ไอ้มาใหม่อีกรอบจ้าพี่น้อง ก็จะก็ฝากบรรยากาศไปซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสุขุสุคนขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณที่ ขอบคุณลูกทุกคนขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณที่ให้กำลังใจและขอบคุณสำหรับอ้ายเอื้อยใหญ่ที่ซอยทำบุญในงานบวชในการบวชบ่าวปรีชาครั้งนี้เนาะนางก็ไปเงินส่วนที่เพิ่นที่คุณว่านางก็ไปเอถวายเรียกว่าบูชาผ้าไตรแล้วก็ซื้อของส่วนที่ทำบุญทั้งเบิดแล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็ไปบวชไปแรงก็สิได้ใส่ซองให้เพิ่นซองให้พระพี่น้องสวัสดีจ้า